สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ ที่พยายามทำเรื่องที่เอ่อดูเหมือนจะนามธรรมมาก ๆ อย่างคำว่าจิตวิญญาณเนี่ยให้มันกลายเป็นทักษะที่จับต้องได้มากขึ้น เรียนรู้กันได้ในชีวิตประจำวันของคนไทยเราค่ะ เอกสารที่เราจะคุยกันชื่อว่า รายงานโครงการวิจัยชุดความรู้และกระบวนการเบื้องต้นเพื่อบ่มเพาะ Spiritual Literacy ที่สอดคล้องกับการรับรู้และเข้าใจของคนทั่วไปในสังคมไทย
ครับผม
เราจะเน้นแก่นๆสำคัญเลยนะคะ ไม่ลงรายละเอียดวิธีวิจัย แต่จะเจาะไปที่แนวคิดหลักๆ เลยอย่างเช่นเอ่อระดับจิตสำนึกที่เขาใช้โมเดล Spiral Dynamics อะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็เรื่องเกมที่แต่ละระดับจิตกำลังเล่นอยู่ การเปลี่ยนผ่านไปสู่สภาวะที่ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็คุณค่าที่ได้จากงานวิจัยชิ้นนี้ ว่ามันช่วยให้เราเหมือนกับอ่านโลกข้างในตัวเอง แล้วก็สังคมรอบข้าง ได้ชัดขึ้นยังไงบ้าง
ครับ เป็นความพยายามที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันเหมือนกับการสร้างสะพานนะครับ เชื่อมให้คนทั่วไปคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยสามารถเข้าถึงมิติภายในของตัวเองได้ โดยใช้ภาษาธรรมดาธรรมดาที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปใช้ศัพท์แสงเฉพาะทาง หรือว่าติดกับกรอบความเชื่อเดิมๆที่อาจจะทำให้เรื่องนี้ดูเอ่อเข้าถึงยากไปนิดนึง
งั้นเราเริ่มที่คำว่า Spiritual Literacy ก่อนเลยนะคะ ตามงานวิจัยนี้เขาอธิบายง่าย ๆ ว่ามันคืออะไรคะ
ครับ ถ้าเอาแบบแก่นๆของมันเลยนะครับ คือการกลับมาสังเกตตัวเอง
สังเกตตัวเอง
ใช่ครับ แล้วสามารถระบุได้ว่า เอ๊ะ ฉันเห็นอะไรในใจตัวเองตอนนี้ ฉันรับรู้สิ่งนี้ได้ยังไง ด้วยภาษาของเราเองเลยนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของมันก็คือ ความเข้าใจในตัวเอง แล้วก็ผู้อื่นที่มันเพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ
จริง ๆ งานวิจัยเขาก็พบนะครับว่าคนทั่วไปเนี่ยก็พูดถึงสภาวะภายในเหล่านี้อยู่แล้วละครับ แต่เขาอาจจะใช้คำง่าย ๆ อย่างแบบว่า ความรู้สึกในใจ หรือการเข้าใจตัวเอง การมีสติรู้ตัวอะไรแบบนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันเลยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ แค่งานวิจัยชิ้นนี้พยายามจะทำให้มันเป็นระบบมากขึ้น แล้วก็ฝึกฝนได้ชัดเจนขึ้น
พอพูดถึงการสังเกตตัวเองเพื่อทำความเข้าใจเนี่ย มันก็ต้องมีกรอบ หรือแบบว่าแผนที่มาช่วยให้เราเห็นภาพรวมชัดขึ้นใช่ไหมคะ งานวิจัยนี้เขาใช้โมเดล Spiral Dynamics เข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ใช่เลยครับ ตัว Spiral Dynamics เนี่ยมันเหมือนเป็นแผนที่นะครับ แสดงระดับพัฒนาการของจิตสำนึก หรือบางทีก็เรียกว่าระบบคุณค่าของมนุษย์นะครับ มันก็จะมีหลายระดับแทนด้วยสีต่างๆกันไป แต่ละระดับก็จะมีวิธีมองโลก มีแรงจูงใจ หรือว่ามีสิ่งที่ให้ความสำคัญเนี่ยต่างกันออกไป
ค่ะ
สิ่งที่งานวิจัยนี้ชี้ให้เห็น และผมว่ามันน่าสนใจมากคือ แต่ละระดับจิตสำนึกเนี่ยเหมือนกำลังเล่นเกมของโลกที่ต่างกันอยู่
เกมของโลก
ครับ มีเป้าหมาย มีกฎกติกา แล้วก็วิธีเล่นที่ไม่เหมือนกันเลย
โห น่าสนใจค่ะ เกมของโลกที่ต่างกัน ขอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะว่ามันต่างกันยังไงบ้าง
ได้ครับ ลองดูสัก สองถึงสาม ระดับก็ได้นะครับ อย่างเช่นระดับสีน้ำเงิน หรือ Truth Force เนี่ยเขาก็จะเล่นเกมแห่งระเบียบ
เกมแห่งระเบียบ
ครับ เน้นกฎเกณฑ์ความถูกต้อง เชื่อในหลักการ มีเป้าหมายชัดเจน ทำตามหน้าที่เพื่อส่วนรวม แต่พอมันสุดโต่งเกินไปเนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นความยึดติดมากๆ หรือที่งานวิจัยเขาเรียกว่า ท่อแห่งความฉ้อฉล Tube of Corrupt Pattern นะครับ คือการตัดสินคนอื่นอย่างแข็งทื่อไปเลย
อืม เข้าใจค่ะ
หรืออย่างระดับสีส้ม Strive Drive อันนี้ก็จะเล่นเกมแห่งความสำเร็จ
แข่งขัน
ใช่ครับ เน้นการแข่งขัน ประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ส่วนตัว ชัยชนะในเกม แต่ด้านมืดของมันก็คือ อาจจะมองข้ามผลกระทบต่อคนอื่น หรือสิ่งแวดล้อมไป ส่วนระดับสีเขียว Human Bond อันนี้จะเล่นเกมแห่งความสัมพันธ์ เน้นความรู้สึก ความเท่าเทียม ชุมชน การดูแลกัน
ฟังดูดีนะคะ
ครับ แต่ถ้าสุดโต่งไปก็อาจจะกลายเป็นการติดพวกพ้องเกินไป ไม่กล้าตัดสินใจอะไรที่อาจจะไปขัดใจคนอื่น การเข้าใจเกมเหล่านี้นะครับ มันช่วยให้เราอ่านออกว่าทำไมคนหรือกลุ่มคนถึงมีความขัดแย้งกัน หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งในใจเราเองก็ด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือพอรู้ว่ามีเกมอะไรบ้าง ก็เหมือนเรามีแว่นขยายส่องดูแรงจูงใจเบื้องหลังพฤติกรรมต่างๆ เนาะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ทีนี้งานวิจัยพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการก้าวข้ามจากระดับจิตสำนึกกลุ่มแรกที่เรียกว่า Tier วันไปสู่กลุ่มที่ สอง คือ Tier สอง อันนี้มันคืออะไรคะ มันใช่แค่การเปลี่ยนไปเล่นเกมใหม่หรือเปล่า
เอ่อ เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนเกมนะครับ แต่มันเหมือนกับเปลี่ยนธรรมชาติของการเล่นเกมไปเลย
เปลี่ยนธรรมชาติ
ครับ คือ Tier One เนี่ย ตั้งแต่แดงน้ำเงิน ส้ม เขียว ส่วนใหญ่จะขับเคลื่อนด้วยความต้องการเอาตัวรอดก็ดี กฎเกณฑ์ภายนอกก็ดี ความสำเร็จส่วนตัว หรือความต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม คือมันยังขับเคลื่อนด้วยตัวตน หรืออีโก้ หรือแรงผลักดันจากข้างนอกเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แต่การก้าวสู่ Tier ทู คือพวกสีเหลือง สี turquoise เนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะที่ตระหนักรู้ในองค์รวมมากขึ้น หรือที่เขาเรียกว่า being mode หรือถ้าตามแนวคิดของ Chalmers ก็คือ eco นะครับ
อ๋อ จากอีโก้สู่อีโก้
ใช่ครับ ทำให้มองเห็นความเชื่อมโยงของระบบต่างๆ ไม่ได้มองแยกส่วนอีกต่อไป ทำให้สามารถดำเนินชีวิตจากความเข้าใจที่มันลึกซึ้งขึ้น แล้วก็บูรณาการกว่าเดิม ซึ่งหัวใจสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านตรงนี้ได้ก็คือ การตระหนักรู้ในตนเอง หรือ self awareness นั่นเองครับ
อืม ก็คือแก่นของ Spiritual Literacy ที่เราคุยกันตอนแรกเลย
ถูกต้องครับ
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะคะ แล้วในแง่ของการนำไปใช้ได้จริง งานวิจัยเนี้ยให้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมอะไรกับเรามั้งคะ
ครับ ผลลัพธ์สำคัญสำคัญก็มี สอง ส่วนหลักๆ นะครับ หนึ่ง คือ ได้แนวทางการสื่อสารเรื่องจิตวิญญาณที่คนไทยน่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น ใช้ภาษาธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
สอง คือ ได้กระบวนการต้นแบบสำหรับใช้ฝึกทักษะ Spiritual Literacy เบื้องต้น
ซึ่งอันนี้มีคุณค่ามากนะครับ ตรงที่เป็นจุดเริ่มต้นที่มันทำได้จริง เน้นการสังเกตตัวเองในบรรยากาศที่รู้สึกปลอดภัย แล้วก็ไว้วางใจกันนะครับ ไม่ตัดสินกันนะครับ
ดีจังเลยค่ะ แล้วประโยชน์ในภาพรวมต่อสังคมล่ะคะ พอจะมีไหมคะ
มีแน่นอนครับ การมีเครื่องมือที่มันเข้าถึงง่ายแบบนี้นะครับ จะช่วยให้คนจำนวนมากเลย ไม่ใช่แค่กลุ่มเฉพาะที่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วเท่านั้นนะ ให้สามารถเข้าถึงมิติภายในของตัวเองได้มากขึ้น ช่วยลดความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณ ในระยะยาวเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่สังคมที่มีสุขภาวะทางปัญญาดีขึ้น คนเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นมากขึ้น แล้วก็อาจจะเท่าทัน ไอ้ท่อแห่งความฉ้อฉล หรือสภาวะสุดโต่งของจิตแต่ละระดับ ที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับ
อืม ที่มักจะเป็นต้นตอของปัญหาต่างๆ ในสังคม
ใช่ครับ อาจจะเท่าทันสิ่งเหล่านี้ได้ดีขึ้นด้วยครับ
สรุปสั้นๆ ก็คือ Spiritual Literacy เป็นทักษะการรู้ทันใจตัวเองผ่านการสังเกตภายในตัวเองนะคะ
ครับผม
แล้วโมเดล Spiral Dynamics กับเกมของโลกก็มาช่วยให้เรามีแผนที่ทำความเข้าใจแรงจูงใจต่างๆ ได้
ครับ
การเติบโตที่สำคัญ คือการก้าวข้ามจากมุมมองที่เน้นตัวตน ไปสู่การตระหนักรู้ที่เชื่อมโยง บูรณาการมากขึ้น และงานวิจัยชิ้นนี้ก็มอบแนวทาง แล้วก็กระบวนการเริ่มต้นที่มันจับต้องได้สำหรับคนไทยเรา
ถูกต้องเลยครับ และสิ่งนี้มันอาจจะนำไปสู่คำถาม ให้เรากลับมาขบคิดต่อนะครับว่าในโลกทุกวันนี้ที่มันเต็มไปด้วยความซับซ้อนมากๆเนี่ย การที่เราสามารถอ่านสภาวะภายในของตัวเองออก บอกได้ว่ากำลังรู้สึกอะไรกำลังคิดอะไร หรือกำลังติดอยู่ในเกมแบบไหน หรือกำลังดำเนินชีวิตจากสภาวะแบบไหนอยู่ ทักษะนี้อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในการนำทางชีวิตของเรา
ค่ะ ลองสังเกตดูกันไหมครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราหรือในสังคมรอบๆ ตัวเราตอนนี้เนี่ย เรามองเห็นเกมระดับไหนกำลังถูกเล่นอยู่อย่างชัดเจนที่สุด